สวัสดีครับวราห์บ้านสวยครับ วันนี้พามาชมบ้านสวยๆอีกแล้วครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นอยู่ที่หมู่บ้านฮาบิเทียออร์บิทครับ หลังนี้อยู่ต้นๆโครงการเลยครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด หกสิบเอ็ด ตารางวาครับ มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกครับ ดูบรรยากาศรอบๆโครงการน่าอยู่มากครับ บรรยากาศร่มรื่นถนนกว้างครับ เข้ามาด้านในต่อเติมโรงจอดรถไว้ให้ครับ เป็นหลังคา พี ยู โฟมครับ จะกันร้อนได้นะครับ มีสวนหน้าบ้านสามารถปลูกต้นไม้ได้ จัดสวนหย่อมได้ครับ ดูการรีโนเวทสวยๆครับ สวยมากครับหลังนี้ครับ ใครสนใจนะครับ นัดชมได้นะครับ อยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ครับ ออกรามอินทราได้ออกอาสายไหมได้ครับ อยู่ใกล้กับตลาดมารวยครับ อาของกินเยอะๆครับ ด้านในรีโนเวทตกแต่งสวยงามมากเลยครับ หลังนี้ครับ แถมแอร์ห้องรับแขกข้างล่างด้วยครับ อ่ามีต่อ terrace ด้านข้าง อ่านั่งรับลม อ่าบรรยากาศชมสวน เป็นไงครับ สวยมากครับ และพื้นที่กว้างมากครับ อ่าเป็นห้องรับแขกแล้วก็แบ่งโซนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ครับ ก็จะมีห้องครัว เปิดออกไปเผื่ออยากต่อเติมหรือทำครัวไทยเป็นพื้นที่ซักล้างได้ครับ ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ มีปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ หลังนี้ พร้อมเข้าอยู่จริงๆครับหลังนี้ครับ อ่า ตกแต่งสวยงามมากเลยครับ ด้านล่างก็จะมี อ่า หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ กระจกบานใหญ่ๆ อ่า ห้องนอนชั้นล่าง มีกระจกบานใหญ่ๆ วิวสวยๆ ร่มรื่นมากครับ โครงการนี้ครับ มองไปทางไหนก็ชุ่มฉ่ำครับ อ่า สีเขียวเต็มโครงการเลย อ่า ด้านบนก็จะมีสามห้องนอนครับ แล้วก็จะมีสองห้องน้ำครับ อ่า ห้องนอนกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ครับ หน้าต่าง อ่า สวยๆแบบนี้ครับ ห้องน้ำแบ่งโซนเปียกโซนแห้งกระจกบานใหญ่ๆ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดครับ อ่า master bedroom มีระเบียงต่อออกไปให้สวยๆเป็นกระจกครับ ห้องน้ำกระจกบานใหญ่ๆ สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดครับ มีโซนเปียกโซนแห้งแบ่งไว้ให้ สวยๆเลยครับ อ่า ห้องนอน master bedroom ก็จะมีแอร์แถมให้ครับ อ่า ตัวนี้ก็ต่อเติมเป็นห้องได้ครับ หรือเป็นเก็บของได้ ใครสนใจนะครับ ติดต่อวราบ้าน